สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐการชัยเดช ชื่อเล่นว่ากิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวตะโกนปินทองชื่อเล่นชื่อแอลค่ะ
พวกเราเป็นสมาชิกสภาเด็กและเยาวชนตำบลห้วยโรง วันนี้พวกเราจะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอสารคดีสั้นค่ะ
โครงการห้วยโรงวัยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 2 ค่ะ ภายใต้กิจกรรมพัฒนาคลองสวยน้ำใส และถ่ายทอดวิถีการอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
ช่วงนี้จะนำเข้าสู่กิจกรรมการสร้างฝายชะลอน้ำ ซึ่งการสร้างฝายนั้นช่วยลดความเร็ว ความแรงของน้ำในฤดูน้ำหลาก และช่วยกักเก็บตะกอนการกรองน้ำให้มีความสะอาด
กักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งและตลอดทั้งปี ทั้งภาคอุปโภคบริโภคในครัวเรือนในเกษตรกร
วันที่โลกของเราอ่อนล้าลงไป รวมแรงรวมใจกันทุกคน ให้เราทำคนเดียวคงทำไม่ไหว ต้องขอแรงใจจากเธอ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พื้นที่การสร้างฝายชะลอน้ำของหมู่บ้านน้ำพุน้อยกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นฝายที่ 4 แล้วค่ะ เราไปติดตามดูได้เลยค่ะ
โอเคครับ สร้างฝาย อ่ะเด็กๆเหนื่อยไหมเอ่ยมาทำฝายนี่ เหนื่อยไหม เหนื่อย ไม่เหนื่อยแต่ร้อนครับแล้วสนุกไหมมาทำฝายเนี่ย ฮะม่วนดีกะเนี่ย เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำตกหน่อยงั้นครับอันนี้ก็ เป็น นะฮะ
สนุกดี
<laughs> ตอนนี้ก็ทางผู้ใหญ่กำลังเขาเรียกอะไรให้เด็กๆขนทรายเข้ากระสอบนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือในการ จัดฝายนะครับ โอเคเดี๋ยวขออยู่ที่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะครับ
จ้ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ศิรัตน์กุลพรหมจ้ะ
ศิรัตน์กุลพรหมวันนี้มาดำเนินกิจกรรมโครงการคลองสวยโครงการห้วยโรงวัยใสอนุรักษ์น้ำสืบสานลานป่าครั้งที่ 2นะครับ มามีเป็นภายใต้กิจกรรม พัฒนาคลองสวยน้ำใสและสร้างฝาย ชะลอน้ำแล้วก็ถ่ายทอดวิถีการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ว่าได้มาร่วมโครงการกับเด็กๆเนาะดีเนาะครับ
ดีเจ้า
ก็เรา
ได้ให้ออนได้ฝึกให้ออนเจ้า
ครับฝึกอ่อน
ได้ช่วยกันทำฝาย
นั่นนะครับ ก็อย่างว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องเป็นต้นแบบเนาะครับเนาะก็วันนี้ก็ได้เหนื่อยไหมครับ
เจ้า เจ้า ไม่เหนื่อยสนุกดี
ไม่เหนื่อยสนุกดีนะครับ ครับก็ดีใจด้วยที่ว่ามีผู้ใหญ่ดีๆ
พาเด็กๆมาช่วยกันทำฝาย
เนาะ ครับเนาะทำฝายเสร็จเดี๋ยวเราไป
เก็บขยะ
เก็บขยะใช่ครับเนาะก็สุดยอดครับถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ดีๆใจดีอย่างนี้อยู่ในพื้นที่ก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับเด็กๆได้นะครับ ครับผมก็นี่ดู ก็เด็กๆก็อยู่ข้างหลังนี่นะครับ นั่งเป็นกำลังใจ เพราะว่างานออกแรงนี่ ให้ผู้ใหญ่ จัดการนะครับ ครับผมงั้นก็เพียงเท่านี้ก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปดูการทำฝายที่ 5 ค่ะทาง
ทางนู้นโอเคครับ เราจะเดินทางลงไปเพราะว่ามาสุดข้างบนนี่ก็เป็นพื้นที่ของ ข้างบนนี่จะมีฝายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ของป่ารกสักหน่อย เราจะไม่ทำกัน เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆเดินทางไปทำกันข้างใน ก็ติดตามชมกันได้เลยครับ นี่กำลังเดินทาง
ค่ะ นี่เป็นเส้นทางของการที่เราจะไปทำฝายอีก4ฝายที่เหลือค่ะ
เริ่มจากอันที่ 5 เลยค่ะ เราตามมาดูกันเลยค่ะ มันไกลมากเลยค่ะ
ไปเดินทาง ไปดิ เราแหละนำ ครับ เราเดินทางเข้าไปอีกประมาณครึ่งกิโลนะครับ เข้าไปหาพื้นที่ด้านใน ขวาขวาขวา ลงขวาเลย <laughs> ฮึบฮึบฮึบ ยุบยุบยุบเมื่อคืนนี้ฝนตกก็ ทำให้พื้นที่เข้านี่ลำบากหน่อยนึงครับ ยุบปึ๊บ โอเค จอดรถที่ร่ม ถึงแล้ว ถึงแล้วเราว่าไงต่อ ก็จอดนี่แหละ
เราก็มาถึงที่ที่ทำฝายที่ 5 แล้วนะคะ
เป็นสถานที่ที่ 2 ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
โอเคไป หนักไหมหนักไหม เมงหนักไหมเมง ไม่ โอเคก็ตอนนี้กำลังเอาดินบรรจุใส่กระสอบอยู่นะครับเพื่อจะทำเป็นฝาย ชะลอน้ำ กั้นเป็นฝายชะลอน้ำนะครับ โอเค
เลย ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำฝายอันที่ 7 กันนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ทำฝายที่ 7 กันแล้วนะคะ ไปดูสถานที่กันเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มทำกันแล้วนะคะ
วันที่โลกของเราอ่อนล้าลงไป รวมแรงรวมใจกันทุกคน ให้เราทำคนเดียวคงทำไม่ไหว ต้องขอแรงใจจากเธอ
อันนั้นก็ตามเก็บถ่ายรูป
นี่ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ร่วมกันเก็บขยะของหมู่ที่ 7 บ้านน้ำพุน้อยค่ะ
เยอะได้ยัง ประเภทน้ำตาลขนมไปแล้ว
ขาย แล้วครับแล้วก็เสร็จเลยลงเนี่ย ก้อนมาก ประตูนั่นเอง
ได้ขนมหรอก สันเก็บเก็บนี่เก็บเก็บเก็บ เก็บดีๆเก็บขยะเก็บขยะ เก็บขยะ
ครับ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมพัฒนา คลองสวยน้ำใสแล้วก็บริหารจัดการขยะในพื้นที่นะครับ ก็ซึ่งจะ ให้เด็กๆคือง่ายๆ สร้างจิตสำนึกให้กับเขา ว่าให้ช่วยกันรักษาความสะอาด เราจะมาเก็บขยะหมดเลยทั้งหมู่บ้าน เองโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเนี่ยคงจะไม่ได้นะครับ ก็เลย ใช้ เฉพาะพื้นที่ข้างทาง ที่เขาเห็นว่ามันรก ในหมู่บ้านนะครับรก มันรกมันสกปรก โอ้ย โทรศัพท์เพิ่งติดนี่เอาใหม่เนาะ โอเคครับแล้วก็รวบรวม ช่วยครับทุกที่ที่เราบริหารจัดการขยะเรา ฝังกลบ นะเพราะว่า ไม่มีรถขยะ ฝังกบแล้วก็มีการเผาฝังกบ สามลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นการบริหารจัดการเฉพาะของหมู่บ้านนะครับ แล้วตอนนี้ก็ถือว่าเราดำเนินกิจกรรมมาได้พอสมควรแล้วครับก็ เป็นครับผมถือว่า กิจกรรมของโครงการเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับ ของบ้านหมู่ 7 น้อยนะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับ โอเค เรียบร้อยครับ
วันที่โลกของเราอ่อนล้าล ไป รวมแรงรวมใจกันทุกคน ให้เราทำคนเดียว
ก็สวัสดีนำทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
สารคดีสั้นเนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้มีตัวแทนของสภาเด็กและเยาวชน
หมู่ที่
2 คน
3กับหมู่ที่1ค่ะ
หมู่ที่3กับหมู่ที่1แนะนำตัวนะครับด้านซ้ายมือผมชื่อน้อง
ณัฐการชัยเดชชื่อเล่นว่ากิฟค่ะหมู่ที่3ค่ะ
ครับผมด้านขวาชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อดวงกมลปิ่นทองชื่อเล่นชื่อแอ๋วอยู่หมู่ 1ค่ะ
อยู่หมู่1นะครับก็วันนี้มา เขาเรียกว่ามาทำโครงการห้วยโรงวัยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์น้ำสืบสานลานป่าครั้งที่2นะครับ ภายใต้กิจกรรม พัฒนาคลองสวยน้ำใสใช่ไหม
ห้วยลงไว้ใสนะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วอะไรต่อ
และถ่ายทอดวิถีการอนุรักษ์ธรรมชาติ
แล้วถ่ายทอดวิถีการอนุรักษ์ธรรมชาติก็วันนี้อยากถามน้องๆว่าจากวันนี้เราไปดำเนินกิจกรรม2หมู่เนาะ
ค่ะ
หมู่5กับหมู่ 7ซึ่งเป็นบ้านน้ำพุสูงกับบ้าน
7
น้ำพุน้อย
พูดมันก็ไม่น้อย
ชื่อบ้าน
น้ำพุน้อยโอเคครับหลังจากไปร่วมกิจกรรมแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีแต่ก็เหนื่อย
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกเนาะก็เราคิดว่าโครงการตัวนี้เราทำแล้วได้อะไรกลับคืนสู่ตัวเรากลับคืนสู่ชุมชนของเรามั่ง
ก็ได้หลายอย่างนะคะอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำมีน้ำใช้ในฤดูที่แห้งแล้งค่ะ
หน้าแล้ง
หน้าแล้งเนาะ แต่ไม่เหนื่อยนะอะไรอีกเลย
แล้วก็ ช่วย มีความสามัคคีในหมู่คณะ
สร้างความสามัคคีใช้เวลา
อาสาให้เด็ก
สร้างจิตอาสานะครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ก็ ครับผมแล้วเราเห็นต้นแบบของเราไหมในชุมชนในพื้นที่ที่ว่า ส่งเสริมผู้ใหญ่พวกนี้
ตัวอย่างมีตัวอย่างค่ะ
ที่ว่าตัวอย่าง มีตัวอย่าง
ผู้นำชุมชนก็ร่วมกัน
พัฒนาหมู่บ้าน
เนาะก็ผู้ใหญ่นำเด็กตามเด็กสร้างสรรค์ผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมใช่ไหมโอเคครับ งั้นก็ เดี๋ยววันนี้ จะให้ลองให้น้องๆเขาสรุปเกี่ยวกับโครงการวันนี้ดูว่าน้องเขาจะมีแนวคิดอะไรยังไงเนาะครับ รอเชิญรับฟังได้เลยครับผม
วันนี้นะคะได้ทำโครงการห้วยโรงวัยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมครั้งที่2ค่ะ ภายใต้กิจกรรมพัฒนาคลองสวยน้ำใสและถ่ายทอดวิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติสำเร็จไปด้วยดีค่ะได้ฝายตามเป้าหมายหมู่ละ8ฝาย
พร้อมซ่อมแซมฝายเดิมที่มีอยู่แล้ว 9 ฝายรวมทั้งหมด 73 ฝาย มีการรณรงค์บริหารจัดการขยะในพื้นที่สร้างจิตสำนึกเพื่อให้เกิดจิตอาสาของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ตำบลห้วยโรงทั้งหมด 8 หมู่บ้านค่ะ
ครับ
และได้มีการจัดการทำสารคดีสั้นค่ะเกี่ยวกับการ วิถีการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งสามารถติดตามได้ทางช่องทาง youtube.com search หาคำว่าห้วยโรงวัยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 2
พี่ๆน้องๆที่ได้เห็นนะคะ ภาพของโครงการนี้ทั้งหมด และขอกำลังใจคนละไลค์สองไลค์ค่ะ
โอเคครับนี่ก็เขาเรียกว่านั่งเขียนกันตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาอ่านอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจำกันไม่ได้เนาะ ก็สรุปคร่าวๆครับก็ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่น้องๆเขาให้ความร่วมมือ มีจิตใจจิตอาสาสร้างจิตอาสาเนาะครับ ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ว่าเราจดไว้ตะกี้
อะไรอ่ะ
สร้างจิตอะไร
จิตอาสา
จิตสำนึก
ปลูกจิตสำนึก
ปลูกจิตสำนึกให้เกิดจิตอาสา โอเคครับก็เดี๋ยว วันนี้ขอสรุป แต่เพียงเท่านี้แล้วก็เราจะไปรวบรวมภาพกิจกรรมทุกอย่างทำมาเป็นไฟล์วิดีโอแล้วก็ลงในช่องทาง YouTube อย่างที่น้องเขาบอกเมื่อสักครู่ ก็จะลงเผยแพร่ให้ดูและสามารถติดตามได้อีกที่นึงครับก็คือแฟนเพจของอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโรงและ Facebook ของสภาเด็กเยาวชนตำบลห้วยโรงนะครับครับผมก็วันนี้ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนนะครับรวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีหน่วยงานของรัฐหน่วยงานเอกชนที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับก็อยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้ให้กับน้องๆทำตลอดใช่ไหมอยากทำไหม
ค่ะ
ค่ะ
อยากทำตลอดก็ โอเค <laughs> โอเคครับงั้นวันนี้ขอขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตกน้ำเลยไม่ดี
จะต้องเสียมันไปอีกแค่ไหน กว่าที่เราจะได้เข้าใจ นี่คือ